สวัสดีครับ จบจากยูโร 2024 แล้วก็จะมาพูดถึงเรื่องระดับสโมสรแล้ว ก็จะมีหลายเรื่องนะครับ จะพูดถึงจุดที่น่าจับตามองสำหรับ สโมสร liverpool เนี่ยก็เป็นประเด็นที่ liverpool เนี่ยจะมี โปรแกรมที่ จะลงเล่นจากนี้ไปจนกระทั่งถึงการออกสตาร์ทใน premier league นะครับ ซึ่ง มันก็เริ่มต้นด้วย เกมพรีซีซั่น ตอนนี้เนี่ย ในเกมพรีซีซั่นเนี่ย ถูกวางไว้เนี่ยทั้งหมด 4 เกมนะครับแต่ก็อาจจะมีการ จัดเกมแทรกเข้ามาหรือเปล่ายังไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าใน 4 เกมนี้เนี่ยมันเริ่มด้วยการเจอเบติสนะครับเรอัลเบติส ซึ่งตอนนี้เนี่ยอเดรียนเนี่ย ก็ได้ย้ายกลับไปสโมสรที่เจ้าตัวเนี่ย ได้เริ่มต้นอาชีพนะครับ ก็คือเบติสนี่แหละนะครับแล้วก็สัญญา 2 ปีนะครับ ก็ถ้าจะมีสโมสรไหนที่จะทำให้เอเดรียน ตัดสินใจอำลา liverpool ได้ก็คือเรอัลเบติสนี่แหละครับเพราะว่ามันคือ ช่วงสุดท้ายของอาชีพของเอเดรียนแล้วนะครับ เกมนี้เนี่ยจะเตะวันที่ 27 กรกฎาคมนะครับ ถัดไปอีกสัปดาห์หนึ่งนะครับ เตะช่วงเช้าเลยนะครับต้องตื่นไปดูแล้วนะครับ 6:30 น.นะครับ ก็ดูผ่านเว็บของ liverpool นี่แหละนะครับ ที่สนามอาคริเชอร์เมืองพิตสเบิร์กนะครับ และจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะ เป็นทัวร์นาเมนต์จะเป็นการเอาทีมที่มีศักยภาพสูงๆนะทีมใหญ่ๆนะครับอย่าง ทีมในพรีเมียร์ลีกนะครับวันที่ 1 สิงหาเนี่ยนะครับเวลา 6:30 น.นะครับ ตอนเช้านะ 6:30 น.นะครับเจอเบติสก็ 6:30 น.ตอนเช้าเหมือนกันนะครับ ก็เจอกับอาร์เซนอลนะครับที่ สนามลินคอล์นไฟแนนเชียลฟิลด์ ซึ่ง อยู่เมืองฟิลาเดลเฟียนะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยนะครับ ถัดไปอีก 3 วันก็ เป็นเกมแดงเดือดนะครับในเวอร์ชันอเมริกานะครับ เจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ที่สนามวิลเลียมไพรส์สเตเดียมนะครับที่รัฐเซาท์แคโรไลนานะครับ 6:45 คือเกมแรกเนี่ย 6:30 น.เกมที่ 2 เจออาร์เซนอลก็ 6:30 น.แต่เกมเจอแมนยูเนี่ยเตะ 6:45 นะครับ โดยห่างเกมเจออาร์เซนอลเนี่ยซึ่งเตะวันที่1เนี่ยนะครับมา 3 วันก็เตะวันที่4นะครับ ในเดือนสิงหานะครับแล้วก็ 11 สิงหาเนี่ยนะครับก็เป็นพรีซีซั่นเกมสุดท้ายนะครับเจอเซบีย่าที่สนามแอนฟิลด์นะครับแล้วก็จะเตะเหมือนใช้เวลาเดียวกันกับที่เราจะเล่นเกมเปิดสนามในพรีเมียร์ลีกเลยนะครับ ก็คือ เวลา 18.30 น.เวลาเที่ยงครึ่งเลยนะครับที่อังกฤษนะครับ เพื่อที่จะให้นักเตะเนี่ยได้คุ้นเคยโดยเล่นในสนามแอนฟิลด์นะครับ ก่อนที่จะไปเตะเกมเปิดสนามในการเจออิปสวิช ในอีก 6 วันนะครับเพราะว่าวันที่ 17 สิงหานะครับ คือ 11 เราอุ่นเครื่องกับเซบีย่าโดยเล่นในเวลาเดียวกันเลยเพื่อความคุ้นเคยกับช่วงการออกสตาร์ท อาร์เน สล็อตเนี่ยยังไม่คุ้นเคยกับ game time แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น การที่จัดอุ่นเครื่องเวลาแบบนี้เนี่ยก็ทำให้อาร์เน สล็อตเนี่ย ได้เห็นรายละเอียดว่าเวลาเตะเวลาแบบนี้เนี่ย มันจะมีข้อปลีกย่อยแบบไหนบ้างนะครับแล้วก็เกมเปิดสนามเตะวันที่ 17 สิงหานะครับ ก็เป็นคู่แรกในวันเสาร์นะครับจริงๆมันมีเกมคู่วันศุกร์ก่อนแล้วนะครับที่เปิดสนามก่อนนะครับ แต่ในระหว่างนั้นนี่นะครับ มันมี Charity Shield ซึ่งก็อยู่ในช่วงเวลาที่ liverpool จะเล่นเกมอุ่นเครื่องกับเซบีย่าเนี่ยนะครับ แล้วก็สัปดาห์ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นเกมเปิดสนามของ liverpool ซึ่งในวันเสาร์ใน liverpool จะเล่นเป็นคู่แรกนะครับ ในพรีเมียร์ลีกเจอทีมน้องใหม่อิปสวิชทาวน์นะครับ แล้วก็ liverpool เนี่ย ตอนนี้ ก็มีแต่นักเตะที่ไม่ได้ร่วมทัวร์นาเมนต์นะครับที่ สามารถมาซ้อมได้ตอนนี้ จากบทสัมภาษณ์อาร์เน สล็อตเนี่ย ให้ความเห็นว่าน่าพอใจมากๆจาก ความมุ่งมั่นศักยภาพนักเตะแม้ว่าส่วนใหญ่เนี่ยที่มาเนี่ยก็ไม่ใช่นักเตะตัวหลักนะครับ แต่ด้วยความพร้อมความมุ่งมั่นแล้ว แนวทางและวิธีการเล่นของนักเตะแต่ละคนแต่ละคนเนี่ย ดูจะ เข้าคอนเซปต์ของอาร์เน สล็อตนะครับ ซึ่งปัญหามันมีเยอะอยู่นะ ปัญหาคือนักเตะที่เล่นในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆนะครับ อย่างในยูโรเนี่ย นักเตะของ liverpool เนี่ย เข้ารอบลึกๆหลายคนนะครับ ฟานไดฟ์นะครับกักโปนะครับแล้วก็ กัฟเฟนแบก3ตัวของเนเธอร์แลนด์นะครับแล้วก็ มีทีมชาติฝรั่งเศสนะครับอีบูนะครับ แล้วก็ทีมชาติอังกฤษมีโจโกเมสแล้วก็เทรนต์นะครับ อีกทีมชาติหนึ่งเนี่ยก็ฮังการีนะครับก็เป็นโซโบนะครับ ในโคปาอเมริกาเนี่ยนะครับโอ้โหหลายคนเลยนะครับดาวินซึ่งก็เป็นหนึ่งในผู้ต้องหาของคอมโบนะครับที่ ประกาศลงโทษ 11 ตัวผู้เล่นของอุรุกวัยในการขึ้นไปปะทะกับแฟนบอลนะครับ ก็มีอินุ่น1คนนะครับ แล้วก็ในนัดชิงชนะเลิศ ก็มีแมกกาที่คว้าแชมป์โคปาอเมริกาได้เนี่ยนะครับ ก็แน่นอนนะครับว่าได้สตาร์ตตามหลังคนอื่นแน่ๆนะครับได้พักเพิ่มแน่นะครับ ลุยดิอาร์สเล่นนัดชิงเนี่ยนะครับได้พักแน่นะครับ ก็ เราน่าจะขาดนักเตะไปหลายคนนะครับก็ถือว่าเป็น ปัญหาไหม ในมุมมองผมว่าเป็นความท้าทาย ไม่ใช่ปัญหานะครับ ถ้า เราไม่ดีพอ ต่อให้นักเตะเหล่านี้เนี่ยกลับมาเนี่ย มันก็ดูมีปัญหาอยู่ดีแหละ นักเตะที่มีอยู่เนี่ย ถามว่า มันพอเพียงไหมทีมอื่นๆหลายทีมโดยเฉพาะทีมใหญ่นะครับนักเตะทีมชาติ ทั้ง2ทัวร์นาเมนต์เนี่ยมีนักเตะทีมใหญ่ที่อยู่ในกลุ่มลุ้นแชมป์กลุ่มที่เป็นทีมที่ลุ้นโควต้ายุโรปหรือเป็นทีมในระดับที่ ถูกคาดหมายว่าจะติด top 4เนี่ย ติดอยู่ในรายการในทัวร์นาเมนต์เหล่านี้ก็แทบทั้งนั้นเลยนะครับ แม้ว่าโอเคก็อาจจะมีทรัพยากรนักเตะมากกว่า แต่ liverpool เองเนี่ย ก็มีนักเตะที่ เราก็เห็นอยู่นะครับว่าในเกมที่เจอร์เก้นคล็อปเนี่ยส่งเด็กๆลงไปเล่น เราก็ทำผลงานได้ดีแล้วการส่งเด็กๆลงไปเล่นมันก็เป็นจุดที่ ดึงดูดอย่างหนึ่งที่จะดึงดูดดาวรุ่งที่ระดับ talent ของสโมสรอื่นๆเนี่ยอย่างล่าสุดเนี่ยเราก็ดึงมาได้ตัวหนึ่งเดี๋ยวผมจะพูดถึงนะครับ เพราะฉะนั้นตัวหลักเนี่ยยังไม่พร้อมแน่นะครับตัวที่มีอยู่เนี่ยถามว่าพอใช้ได้ไหม ก็ต้องใช้แหละนะครับ ตัวที่เป็นตัวหลักที่กลับมาแล้วไม่ได้เล่นทัวร์นาเมนต์เนี่ย แล้วก็ ไม่ได้ไปเล่นในโอลิมปิกด้วยก็เป็นโมแล้วก็วัตรุนะครับ แล้วก็ตัวที่เหลือเนี่ย ผมคิดว่า ถ้า เราเป็นทีมที่ดีพอต่อให้มันมีทรัพยากรแค่นี้เนี่ย วิธีการเล่นมันก็น่าจะเพียงพอที่ทำให้ liverpool เนี่ยสามารถผ่านอิปสวิชไปได้ ใน 2-3 สัปดาห์แรกเนี่ยนะครับ เชื่อว่า หลายๆทีมที่เป็นทีมใหญ่เนี่ยนะครับจะได้นักเตะไม่ครบเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่ต้องทำใจนะครับ แต่สิ่งที่น่าตื่นเต้นก็คือเราได้เห็นฟอร์มนักเตะดาวรุ่งหลายคนเลยนะครับแล้วนักเตะที่ปล่อยยืมนะครับ และแน่นอนนะครับว่า ในเกมที่ต้องลงเล่นในเกมอุ่นเครื่องที่ผมไล่ไปแล้วเนี่ยนะครับก็มีเจอเบติส วันที่ 27 กรกฎาคมแล้วก็ 1 สิงหาเนี่ยเจออาร์เซนอล 4 สิงหาเนี่ยเจอแมนยู 11 สิงหาเนี่ย เจอเซบีย่าที่แอนฟิลด์แล้วก็ ออกสตาร์ทวันที่ 17 สิงหาเจออิปสวิชเนี่ยนะครับ เราอาจจะได้เห็น นักเตะหลายคนเลยที่ปล่อยยืมไปนะครับแล้วหลายคนเนี่ยจะเติบโตขึ้นมานะครับ เซฟฟานเดนเบิร์กเนี่ย น่าจะได้ออกสตาร์ทคู่กับยาเลนคอนซ่าด้วยซ้ำไปนะครับหลายๆคนนะครับน่าสนใจโอเคแล้วว่าเซฟฟานเดนเบิร์กเนี่ย ก็ รู้ตัวนะครับว่าเจ้าตัวเนี่ยอาจจะไม่ดีพอที่จะเบียดนักเตะที่เป็นตัวหลัก ก็อยากจะย้ายนะครับตอนนี้เนี่ย ก็มี PSV Eindhoven สนใจนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยก็ติดราคาที่ liverpool ตั้งนะครับ ที่เขามองว่าสูงไปนะครับ แต่ถ้าทีมในพรีเมียร์ลีกต้องการซื้อเนี่ยผมมองว่า ราคาที่ liverpool ตั้งเนี่ยไม่ได้ถือว่าสูงเลยเพราะว่ามันเป็นนักเตะ homegrown ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ในปัญหามันก็มีโอกาสนะครับเราได้เห็นนักเตะที่ น่าสนใจ ที่ จะได้จับตามองนะครับ แล้วไม่แน่นะครับว่าในเกมพรีซีซั่นเนี่ยนะครับ นักเตะหลายๆคนที่เราไม่คิดว่าเราจะได้เห็นฟอร์มเนี่ย อาจจะได้เห็นฟอร์มก็ได้โดยเฉพาะ นักเตะใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะครับ ดังนั้น ความที่ กิตติศัพท์ของอาร์เน สล็อตเนี่ยเป็นกุนซือที่ใช้ทรัพยากรนักเตะที่มีประสิทธิภาพมากๆปั้นดินเป็นดาว มีมาตั้งแต่ในการคุมทีมในช่วงต้นๆนะครับในระหว่างที่คุมสโมสรต่างๆเนี่ยนะครับอาร์เน สล็อตเนี่ย ก็โชว์ผลงานเป็นนักปั้นที่ดีนะครับทีนี้มาดูกันแล้วว่า ระหว่างเยอร์เกน คล็อปกับอาร์เน สล็อตนะครับ การใช้ทรัพยากรที่มีอยู่เนี่ยจะ ทำได้ดีแค่ไหนนะครับแล้วก็นักเตะที่ผมอยากเห็นฟอร์มมากๆเลยก็คือบาเซติกนะครับแล้วก็ฟาบิโอ คาร์วาโยเนี่ยก็น่าสนใจไทเลอร์มอร์ตันนะครับตอนนี้ก็เนื้อหอมมากๆนะครับหลายทีมเนี่ย จับจ้องนะครับแล้วก็นักเตะที่จะ มาเล่นเป็นตัว backup ในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับ ซึ่ง2ตัวเลยก็น่าสนใจมากๆนะครับ น่าสนใจจริงๆนะครับเพราะฉะนั้น นักเตะที่เป็นนักเตะเทพที่เราได้ตัวมาจากเชลซี ริโอเอ็นกูโมฮาเนี่ย ตัวนี้นะครับ ในมุมมองผมมองว่ามีศักยภาพ เทียบเท่ากับตอนที่เราได้ลาฮิมสเตอร์ลิงมาด้วยซ้ำไปนะครับ จำไม่ได้ชัดเจนว่ามาจากสโมสรไหนนะครับตอนนั้นเนี่ยค่าตัว 500,000 ปอนด์นะครับ แล้วก็มาแจ้งเกิดกับ liverpool นะครับ ตอนนี้เนี่ย liverpool เนี่ย มี รายการที่จะลงเล่นใน ถ้วยต่างๆเนี่ย ก็ตามนี้จะมีการจับสลากนะครับในบอลยุโรปด้วยนะครับ ซึ่งใน FA Cup เนี่ยนะครับ ในไทม์ไลน์เนี่ยผมไล่ไปเลยทีเดียวนะครับ FA Cup รอบ 3 นะครับ ก็ จับสลากแล้วเราก็จะลงเตะนะครับ ใน วันที่ 10 ถึง 13 นะครับอยู่ในช่วงนี้นะครับในเดือนมกราคม 2025 นะครับก็คือปีถัดไปนะครับ แล้วก็ใน Carabao คัพเนี่ยนะครับเราก็จะเริ่มเล่นในรอบ 3 เหมือนกันนะครับ วันที่ 24 ถึง 26 กันยาเพราะว่าในรายการนี้เนี่ยมันจะนัดชิงมันจะอยู่ในเดือนกุมภานะครับใน Carabao cup นะครับ ลงไว้เลยนะครับในปฏิทินนะครับ FA ครับก็ 10 ถึง 13 มกรานะครับจะลงเล่นในรอบ 3 นะครับ แล้วก็ใน EFL หรือ Carabao cup เนี่ยนะครับก็ 24 ถึง 26 กันยานะครับออกสตาร์ทเกมแรกนะครับซึ่งแน่นอนนะครับเป็นรายการที่ถ้าเราจับเจอทีมไม่แข็งเนี่ยเราเห็นดาวรุ่งลงสนามแน่ๆนะครับแล้วก็ UCL เนี่ยวันที่ 29 สิงหาเป็นวันจับสลากนะครับส่วนใหญ่ก็จะจับสลากประมาณสัก 6 โมงเย็นนะครับนี่คือไทม์ไลน์ของ ซีซั่น 2024 ต่อ 2025 แล้วก็เป็นซีซั่นที่มีความท้าทายสูงมาก สโมสรใหญ่หลายๆสโมสรเนี่ย ขาดนักเตะที่จะออกสตาร์ท ไม่ได้น้อยกว่า liverpool แน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นบ่นไม่ได้เราไม่ได้เปรียบเสียเปรียบทีมไหนเลยนะครับนี่คือ ภาพรวมที่ให้จับตามอง สิ่งที่จะเกิดขึ้นในซีซั่น 2024 ต่อ 2025 ครับ สวัสดีครับ